สวัสดีทุกๆท่านนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าคุณกดติดตาม MOR_RIN อยู่แล้วการเห็นคลิปวิดีโอก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะแต่สำหรับคนที่ไม่เคยกดติดตามนะคะแล้วก็ไม่เคยเห็นคลิปวิดีโอของ MOR_RIN เลยแล้ววันนี้มีโอกาสได้มาเจอนะคะ อาจจะเป็นความบังเอิญที่ทำให้เรานะคะได้มาเจอ คลิปวิดีโอนี้หรืออาจจะเป็นความตั้งใจนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนเคารพนับถืออยู่นะคะทำให้คุณผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไหนๆก็ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะก็ สละเวลาฟังคลิปนี้ก่อนนะคะถ้าคุณคิดว่าใช่ก็ให้คุณน้อมรับคำทำนายถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็ให้คุณเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะอยากจะบอกอะไรนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามและผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าใช่ก็ฝากกดติดตามนะคะ เป็นค่าครูโดยการกดแชร์นะ ขอจับไพ่5ใบนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณเคารพนับถือเทวดาที่ปกป้องคุ้มครองตัวคุณอยากจะบอกอะไรนะคะ สิ่งแรกสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะให้คุณระมัดระวังอุบัติเหตุให้ระมัดระวังการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะฉะนั้นสำหรับคนที่ขับรถช่วงนี้ให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็ที่สำคัญ อย่าขับรถเร็วนะ แก้เคล็ดด้วยการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือทำบุญลงศพให้กับศพไร้ญาตินะคะ สำหรับคนที่ มีปัญหากับคนรักคู่รักนะคะ ไม่เข้าใจกันเดี๋ยวจะมีโอกาสปรับความเข้าใจนะคะสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วก็มีโอกาสคืนดีนะ ช่วงนี้นะคะหัวของคุณมันมีเรื่องคิดค่อนข้างเยอะค่อนข้างมาก บางครั้งก็เหมือนสมองมันทึบมันตื้อไปเลยนะคิดอะไรไม่ออกนะคะหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ให้คุณนิ่งๆมีสติ ถ้าคุณยิ่งรีบนะคุณยิ่งหาทางออกให้กับตัวเองไม่เจอให้คุณใจเย็นมีสตินะคะสำหรับคนที่ความคิดสับสนนะคะ ให้คุณสวดมนต์นั่งสมาธิ สติที่ ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะความคิดที่มัน ตื้อๆทึบๆคิดไม่ออกมันจะค่อยๆกลับมาแล้วมันจะค่อยๆมีวิธีมีทางออกให้กับตัวคุณเองนะคะ มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คนใกล้ตัวนะคะจะเป็นกำลังใจ ให้คุณก้าวผ่านทุกอย่างไปได้ ฉะนั้น สำหรับคนที่อยู่ตัวคนเดียว ก็ไม่ต้องคาดหวังกำลังใจจากใครนะคะกำลังใจจากตัวเราเองคุณไม่ต้องหากำลังใจจากคนอื่นถ้าคุณไม่ให้กำลังใจตัวเองก็ไม่มีใครให้กำลังใจ ตัวคุณแล้วคุณ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะมุ่งมั่น ตั้งใจทุกอย่างจะผ่านไม่ได้นะคะที่สำคัญ ถ้าคุณเครียดเรื่องเงินนะ มันจะมีหนทางมันจะมีเงินเข้ามาซึ่งอาจจะไม่เยอะแต่ก็มีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดนะคะขอจับเพิ่มอีก2ใบนะ ส่วนใครที่อยากจะตกแต่งต่อเติมที่อยู่อาศัยนะคะเดี๋ยวจะได้ทำนะ ให้ใจเย็นๆนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณตัวคนเดียวนะ คิดปัญหาคนเดียวแก้ปัญหาคนเดียวเดี๋ยวจะมีมิตรแท้มิตรที่ดีนะคะยื่นมือเข้ามาช่วยการช่วยก็อาจจะเป็นการให้กำลังใจนะคะให้คำปรึกษาหรืออาจจะให้การช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะอะไรที่มันไม่ดีนะคะไม่อยากให้เกิดนะคะจากหนักเป็นเบาจากเบาก็ ขอให้ทุเราเบาบางหรือไม่เกิดเลยแต่สำหรับเรื่องดีๆขอให้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะขอบคุณค่ะ